สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาพบกับช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะวันนี้เราพามากินอะไรคะ
ตำหอยดอง้
โอ ครั้งแรกนะเนี่ยที่เราเคยกินเนาะเธอเคยกินเปล่า
ใช่ไหม ไม่แน่ใจอะไม่เคยมั้งไม่เคย
เพ ชรว่าเพชรไม่เคยกินนะวันนี้เราก็เลยจัดตำหอยดองมายั่วๆเลยทุกคนมาค่ะมากิน มาเด้อมากินน้ำกันเด้อจ้าวันนี้เรามีผักอะไรบ้างคะ
ผักกาดหยอง
ผักกาดหยองอีกแล้วติ
ผักกระถิน
อันนี้เราจะบอกว่าเราไปเก็บหน้าบริษัทเพชรเลยนะเนี่ย
ไปขโมยเอา
ไปตอน6 โมงแบบมืดแล้วอ่ะ
ทำ
ฝนกระตก
คำแรก จวดอีเดะ
เป็นจังไดแน่รสชาติ
แซ่บ
กินได้บ่ข้าวบ่
บ่ได้หรอ
อุ้ยมาตกมันโตเติบมันเติบเติบไหม
แซ่บ เอาทิชชู่ยัด
คุณไม่พัฒนาเลยนะคะเก้าอี้คุณ เชื่อนบ่
ได้แล้ว
กว่าจะได้กินนะคะทุกคนต้องจัดพร็อพ
เข้าที่เข้าทาง
มาทุกคน
ทำยังไง
คำใหญ่ๆไปเลยครั้งแรกของการกินตำหอยดอง หอมนะหอมเนาะ มา
มัน <coughs> ไม่มีกลิ่นคาวเลยขออนุญาตใช้มือนะคะ
แซ่บแซ่บ มันมีหนังไก่ด้วย
ทำเอง ครับ
ขนมจีน โอ้ยเกะกะจังเลยป่ะ
อืม
แซ่บ
หอยดองไม่ตัวใหญ่นี่หอยอะไรเธอ
ไม่รู้จริงๆเหรอ
อืม น้องผูบ่
เออ เว้ย กระดิ่งเข้าตาดิป่ะเนี่ย
มาอิ่มหรือเปล่าเนี่ย
คลิปมันสิบ่จบแล้วเนี่ย
อืม
มา
หน่อไม้ต้มก็มีเด้มือ หน่อไม้ต้ม
บ่ยกจากทีบ่ะ
หาแล้วไม่ยก
ฮะ
น้ำอะไรไปทั้งหมด
ฮะ
หอยมันจะตัวใหญ่ๆโอ้ย
อร่อย หมดแล้ว น้ำก็นัว
เข้ากัน เข้ากันลองซอง
มา <coughs> มากินด้วยกันนะคะ อร่อย
แซ่บ เพิ่งตำครั้งแรกก็อร่อย
ใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า
แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะใครที่รับชมแล้วแต่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับใครที่ติดตามแล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคอมเมนต์เราเห็นทุกคอมเมนต์เลยนะ ถ้าเราตอบช้าหรือไม่ได้ตอบก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
แต่เราก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เนาะ
แนะนำติชมได้เลยนะคะ หรือจะให้พวกเรากินอะไรก็ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ บางทีมันก็ไม่รู้จะกินอะไรนะทุกคน
<laughs> คิดไม่ออก
มันตันอะ สำหรับใครที่อยากติดตามตังๆนะคะก็สามารถติดตามได้ที่เพจตังตังเอง Channel หรือ YouTube ตังตังเอง Channel ได้นะคะ หลังๆมาเราไม่ค่อยพาน้องออกกล้องนะคะ
ใครอยากเห็นตังๆก็คอมเมนต์มาเนาะ จวด <coughs> ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวเย็นก็มากินข้าวเย็นพร้อมพวกเรานะทุกคน ว้าว
ขนมจีนมาให้มากเลย
น้ำปลาไหม
ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย
ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย
มีแต่คำว่า
ก็มัน เป็นคำอื่นไม่ได้แล้ว เครื่องเน้นๆนะทุกคน
หนังไทยก็อร่อย
อร่อยทุกอย่างเลย
น้ำมูกไหล มันตักของคนอื่นไหม
ไอ้ปะ
ตักของคนอื่นไปแล้วยังถามอีก
มันแสบอยากกันกินมันแสบ ถึงเผ็ดถึงแซ่บ
ยัง
เบิ่งว่าเบ็ดเบิดบอ
ไป
ทำอะไรก่อน
หมดแล้วทุกคน
โอเค ค่ะสำหรับวันนี้ ตำหอยดอง ถึงแซ่บถึงเผ็ด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรกับรถทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย